เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับเซ็นทรัลกล้องฟิล์มคลิปนี้ก็มากับ ตัวแปลกหายากนิดนึง FM2T นะครับ มันจะเป็นไทเทเนียมนะ แต่ว่าตัวนี้มันหมองหมดแล้วยังไงเดี๋ยวต้องไปเช็ดทำความสะอาด กันอีกทีนะครับใครถนัดยังไงก็ ไปทำความสะอาดเอานะครับผมก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับแต่มันก็มีจุดที่มันเหมือนจะลอกๆอยู่ด้วยนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ย อะไรที่มันลอกๆนะครับยังไง ต้องดูสภาพทั่วไปอีกทีนะครับผม ดูสภาพทั่วไปกันก่อนเลยนะครับ ลองดู timer นิดนึงนะครับว่ามัน work ไหมนะ ทำงานอย่างเงียบเลยนะครับ โอเคครับทำงานปกติ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเลนส์กันนิดนึง เลนส์ค่อนข้างใสนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง เผื่อไม่โฟกัส โอเคดูขอบเลนส์นะครับเลนส์อะไร โอเคครับ กระจก สะท้อนภาพนะครับ กระจกรับภาพด้านล่าง ช่องมอง
นะประมาณนี้นะ
มีฮูดยางฟิลเตอร์มาด้วยนะ
อันนี้5 คูณ 7หรือเปล่า อันนี้5 คูณ 7ใช่ไหม
โอเคนะครับ
5 คูณ 7นะ
กว้าง5
ยาว7
ยาว7
เซน
5เซนความกว้าง5เซนความสูง7เซน ตัวข้างใน
อันนี้6 3 6 3.4 3.4
ขยายนะตัวอันนี้ไม่ได้นะต้องทำแบบนี้
เหมือนเดิมนะครับขยับตัวนี้นิดนึง ก่อนจะดึงนะ
ก็ไม่อยากเห็นขา
ขยับ ใช้นิ้วโป้งดันก็ได้
นะ
แล้วก็ดึงขึ้น
เอาแค่หน้าค่ะ
นี่นะ
เอาแค่หน้าเหรอ
อือฮึ
โอ้
ม่านเป็นยังไงบ้างสวยเลยนะครับ
แค่หน้า
ขยายหัวน้อยเลย
มันจะได้ทั่วไหล่
ดูใกล้ๆนะครับ
ก็ไม่อยากเห็น
อือฮึ เออประมาณนั้นแหละ
แต่ถ้าเราขึ้นตรงนี้มันจะไม่ได้ 6ไอ้3.1ถึง6เนี่ย มันไม่ได้นะ ไอ้นี้อ่ะ เขาเห็นแป๊บนึง จะประมาณนั้น ถ้าเราทำแบบนี้ให้ได้แบบนี้อ่ะเฟซมันก็จะใหญ่ขึ้นหน้ามันก็จะใหญ่ขึ้น
โอเคครับผม
เพราะเขาเขียนว่าไม่อยากเห็นมือในรูปแน่นอน
ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องแบตเตอรี่ด้วยนะว่ามันเป็นยังไง
อะไรนะ
มือ
มือ
แค่มืออ่าฮะ ต้องตัดแบบนี้ ต้องตัดแบบนี้ดีกว่า
ตัดเราตัดเอามือออกได้ปะ ให้มันแบบ
แค่ที่นี่แค่ข้างบนเท่านั้นเพราะว่าแค่ข้างบนเท่านั้น
อืม
ลืม
และร้านเขาอยู่ที่ Website ของสนามค้า
ดูก่อนนะครับเป็นไงบ้าง
เหมือนร้านนวดที่เดียวในตัวเมืองพัทยา
ถ้าผมให้ดู ผมทำให้ดูนะ 3.4
ตัดน้อยแบบ ตัดน้อยแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วแต่
แต่ว่าต้องมีขนาดหัว
ใช่
เดี๋ยวมาดูในผ่านช่องเลนกันนะครับ
ถ้าคุณเอาตรงนั้นน่ะหัวไม่ได้
เดี๋ยวดูเรื่องความชัดก่อนนะครับ ในช่องมองปริซึมมีอะไรบ้างนะ ผมจะซูมเข้าไปจากตัว ถ่ายคลิปนะครับ เวลาเราถ่ายแล้วเราโยกเนี่ยก็จะเห็นว่า มันจะมี ฝุ่นติดไหมนะครับ ติดที่ปริซึมนะครับ
นี่นะเวลาเขาวัดกัน
ขวาล่างจะเห็นอยู่เม็ด2เม็ดนะเดี๋ยวผมดูอีกที
อันนี้ 3.6 แล้วนะใช่ไหม
มีอยู่เม็ดหนึ่งขวาล่างนะครับ
อันนี้ 3.6นะ ทีนี้คุณก็ต้องไป
ทีนี้ก็ปรับชัดนะครับ
5คูณ7ใช่ไหม
เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆ
5 กับ7ใช่ไหม
เดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อย
5กับ7คือ paper ตรงนี้นะ เนี่ยอันนี้5 7นะ แล้วคุณก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ เนี่ย มันไม่ได้นะ
ชัดนะครับผมเลนชัดเลยนะครับ
มันจะไม่ได้ส่วน มันจะไม่ได้ถ้าคุณเอาใหญ่ขึ้นคุณเอาแบบนี้ใช่ไหม
โอเคนะครับ
อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้น
ทีนี้มาดูเรื่องไฟฟ้านะ เหมือนเดิมครับขยับ
มันแปลกนะ
ตรงนี้นิดนึง
คุณก็ต้องเอาแบบเนี้ยถ้าคุณอยากได้ให้หน้าเป๊ะแบบเนี้ย
แล้วก็แตะ
เอาไปสองอย่างไหม
อันนี้ครึ่งปุ่มนะ แตะตรงนี้ครึ่งปุ่ม
ใช่ไหม
แล้วก็จะมีไฟอยู่ด้านข้างนะครับเห็นไหม
ถ้าคุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาอีกแบบหนึ่ง5คูณ7เหมือนกัน5คูณ7เหมือนกัน
โอเคครับไฟทำงานปกตินะครับ
ก็เอาตรงนี้มามันน่าจะเป็น4
สำหรับตัวนี้นะครับก็
น่าจะเป็น 4
เรียกว่า ช่องมองหรือว่าระบบการถ่ายโอเคเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่สภาพ
มันน่าจะเป็น
ภายนอกเนี่ยสีมันจะออกตุ่นๆอะไรนิดนึงนะครับผม
คุณเอาไปสองอันไหมล่ะ
ต้องใช้สองครั้ง
มันจะเหมือนกับสีแบบ
เราได้ 12 คุณบอกว่า 170 บาท
บอกไม่ถูกนะครับลองดูเปรียบเทียบไปนิดนึง
แสดงว่าต้องใช้สองครั้งเหรอ
ใช่แล้ว
สีมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ
คุณจะไม่ เสียนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าเป็น FM2T เนี่ยยังไงมันก็มีคนใช้น้อยอยู่แล้วนะเพราะมันหายากเหมือนกันนะครับผม
โอ้ยบางทีเราถ่ายรูปสำหรับพาสปอร์ต
ครับผมเซ็นทรัลกล้องฟิล์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป
มันจะมีปัญหาสำหรับเคสตรงเนี้ย
อย่างน้อยตัด
ได้นะครับผม
ได้ไหมครับเพราะตอนนี้ยังมีมุก
ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ก็มันก็ไม่ได้5คูณ7ไง